คุณผู้ชมค่ะยินดีกับความสำเร็จอีกขั้นนะคะของบอสบิ๊กค่ะ ล่าสุดนี้นะคะก็มีการถอยรถหรูค่ะคุณผู้ชมค่ะคันแรกของจังหวัดขอนแก่น 80 คันในประเทศไทยนี่แหละค่ะพี่น้องคะโอ้โห สวยมากๆนะคะ แต่ว่าการถอยรถคันนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าเป็นการเปิดรถที่แบบว่าโชคหมานค่ะพี่น้องคะเพราะว่าป้ายทะเบียนของรถคันนี้เนี่ยแฟนคลับหลายท่าน FC หลายท่านนี่คือได้โชคไปเต็มๆเลยนะคะคุณผู้ชม นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะกับแบบว่าเป็นคันแรกในขอนแก่นเนาะค่ะพี่น้องซึ่งก่อนหน้านี้บอสบิ๊กก็ได้ดูไว้เยอะมากๆเพราะว่าก็คิดว่าสิเอาหรือบ่เอาอย่างสิประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องคะแฟนคลับหลายท่านเนี่ยก็ร่วมแสดงความยินดีนะคะคุณผู้ชมนี่ก็มีน้องสาวนะคะก็คือคุณนิถาวารุณนะคะมาร่วมแสดงความคิดเห็นด้วยค่ะบอกว่าเก่งที่สุดคุณค่าที่พี่คู่ควรนั่นเองนี่แหละค่ะพี่น้องคะครั้งนี้น่าจะเป็นการออกรถคันแรกนะคะคุณผู้ชมค่ะที่แบบว่าน่าจะเป็นรถส่วนตัวเนาะคะพี่น้องคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมี รถตู้รถฟอร์ดอย่างประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องแต่ตอนนี้ก็ออกรถส่วนตัวบ้างนะคะหลายคนกลับมักบ่คือกันนะคะพี่น้องคะ นี่นะคะแฟนคลับแล้วก็ศิลปินรุ่นพี่อีกหลายๆท่านนะคะก็ร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะโดยที่บอกว่ายินดีมากจ้ายินดีด้วยนะครับลูกชาย ขับขี่ปลอดภัยครับผมยินดีด้วยนะครับขับขี่ปลอดภัยเดินทาง ปลอดภัยทุกเส้นทางครับผมนี่นะคะแล้วก็คนที่มาอวยพรเป็นประจำนะคะก็คือคุณบอยสิริชัยค่ะคุณผู้ชมค่ะก็คือยินดีด้วยครับน้องขับขี่ปลอดภัยนำโชคลาภโอกาสดีๆมาให้นะครับนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะก็บอกได้เลยนะคะคุณผู้ชมว่า เป็นรถคันแรกเหมือนว่าจะเป็นรถส่วนตัวแต่ว่าบอสบิ๊กเนี่ยกับภูมิใจด้วยค่ะพี่น้องค่ะที่ได้รถคันนี้มานะคะแต่ว่ามันก็ไม่แคล้วที่จะดราม่าหรอกค่ะคุณผู้ชมว่าหลายคนเนี่ยคือแบบทำไมบอสบิ๊กถึงออกรถแบบนี้นั่งได้2คนนะทำไมไม่ออกรถครอบครัวทำไมไม่ออกรถที่นั่งได้หลายคนอะไรประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมคือมันก็เกิดดราม่าอยู่ดีนะคะไม่ว่าจะออกรถแบบไหนนะคะคุณผู้ชมคะแต่ว่ากะเพิ่นได้ออกไปแล้วนะคะพี่น้องคะแล้วอีกอย่างบอสบิ๊กก็ไม่ได้มีรถคันเดียวนะคะคุณผู้ชมคะเพิ่นยังมีหลายคันอยู่นะคะอีกอย่างคันนี้ก็น่าจะเป็นความชอบส่วนตัวนะคะคุณผู้ชมคะเพิ่นก็เลยอยากออกเพิ่นมักแบบนี้นะคะพี่น้องคะเพิ่นก็มีหลายคันอยู่นะคะก็เลือกใส่รถตามสถานการณ์พี่น้องคะ กะเลือกใส่รถตามสถานการณ์บ่ว่าสิไปเฮ็ดงานไปคอนเสิร์ตนะคะพี่น้องหรือว่าไปเที่ยวไปอะไรนะคะก็แล้วแต่สถานการณ์นะคะคุณผู้ชมคะซึ่งรถคันนี้มันนั่งได้2คนก็จริงซึ่งมันก็เป็นรถส่วนตัวตามชื่อเลยนะคะคุณผู้ชมคะมันก็เป็นรถส่วนตัวนะคะพี่น้องก็เอาไว้ถ้าขับเลนขับไปเที่ยวนะคะสำหรับใช้งานส่วนตัวของตัวเองนั่นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะ ล่าสุดนี้บอสบิ๊กก็จะไปรับน้องโตเกียวแล้วนะคะ เพราะว่าทางคุณแม่นะคะ ก็คือคุณแพรวพราวแสงทองเนี่ยบินไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ยุโรปนะคะ ส่วนน้องนาริตะก็อยู่กับป้าแจ๋วนะคะคุณผู้ชมค่ะก็คือยังไปโรงเรียนอยู่เนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าบอสบิ๊กเองเนี่ยก็จะไปรับน้องโตเกียวนะคะ มาอยู่ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะก็บ่รู้ว่ามาอยู่โดนปานใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะน่าจะไปประมาณช่วงเช้านะคะที่ผ่านมานี่เองค่ะ ก็คือประมาณ 8 นาฬิกานะคะ ก็คือไปกรุงเทพนะคะ ไปรับบักหลาโตเกียวว่าสั่นข่อยคิดฮอดคักโตเกียวรอพ่อนะลูกนี่นะคะ พี่น้องคะเป็นการคิดถึงลูกแบบโอ้โหแบบน่ารักมากๆ เพราะก่อนหน้านี้บอสบิ๊กเคยโพสต์นะคะคุณผู้ชมค่ะว่าช่วงระยะเวลาวันประมาณนี้จะไม่รับงานเลยนะคะ เพราะว่าสิไปให้เวลากับลูกนะคะพี่น้องค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไปหาลูกแล้วรอบนึงนะคะ ไปส่งน้องนาริตะเข้าโรงเรียนนะคะ พร้อมกับน้องโตเกียวก็ได้เจอหน้ากัน แล้วก็มีการพูดคุยกันนะคะ บอกกล่าวตลอดว่าถ้าว่างก็สิมาหานะคะ พี่น้องค่ะแล้วที่สำคัญนะคะบอสบิ๊กบอกว่าช่วงประมาณกลางเดือนนะคะพี่น้องประมาณกลางเดือนนี่ก็คือมื้อนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะบอสบิ๊กสิบ่รับงานนะคะพี่น้องค่ะแต่ว่าจะไปรับน้องโตเกียวมาอยู่ด้วยนั่นเอง เพราะว่าป้าแจ๋วก็ดูแลน้องนาริตาไปเพราะน้องก็ยังไปโรงเรียนทุกวันนะคะคุณผู้ชมค่ะส่วนคุณแม่ก็ไปทัวร์ยุโรปไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ยุโรปแล้วนะคะคุณผู้ชมนี่นะคะแฟนคลับต่างก็ดีใจมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าหลายคนนี่คือแบบอยากเห็นภาพนี้อีกครั้งอยากเห็นแบบน้องโตเกียวมาอยู่กับคุณพ่อบ้างอะไรประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมนี่นะคะแฟนคลับก็ร่วมแสดงความคิดเห็นเยอะมากนะคะนายห่างน้อยรอป้าป้ามารับครับผมนี่ค่ะก็เลยสินอนบ่หลับตื่นเต้นน้ำมาใส่พี่น้องค่ะเดินทางปลอดภัยจ้าดีใจด้วยนะครับนี่นะคะรอคนรอพอตื่นเต้นกว่านี่นะคะพี่น้องค่ะอ้อมกอดที่อบอุ่นเต้าเกียวรอพ่อมารับอยู่นะครับรออาเกียวคนรอ กอดหอมให้ชื่นใจนะพ่อบิ๊กโตเกียวกำลังฝึกพูดพัฒนาการดีดีนะคะพี่น้อง เป็นพ่อคนที่อบอุ่นมากๆรอติดตามใช้ชีวิตคุณพ่อกับคุณลูกค่ะนี่นะคะ เป็นคุณพ่อที่อบอุ่นมากๆรอติดตามใช้ชีวิตคุณพ่อกับคุณลูกค่ะ คิดถึงน้องโตเกียวเหมือนกันค่ะชอบน้องโตเกียวเวลาอยู่กับพ่อค่ะนี่น้องก็คือแบบเวลาห่างกับพ่อนานๆแต่ว่ากลับมาหากันอีกครั้งเนี่ยค่ะก็คือเจอกันอีกเทียนึงนี่คือแบบน้องบ่มีแบบ ย่านพ่อบ่มีลืมเลยนะคะพี่น้องคะก็ยังแบบรักพ่อเหมือนเดิมก็ยังแบบเขาเอิ้นว่าอีหยังเนาะค่ะพี่น้องคะเขาหาพ่อคือเก่านะมีความสุขเหมือนเดิมไม่ร้องงอแงเลยนะคะ ไม่มีแบบว่าความรู้สึกเหมือนติดป้ากับลุงเยอะเกินไปอย่างนี้ไม่มีนะคะ น้องโตเกียวเหมือนจะรู้ค่ะคุณผู้ชมเป็นพ่อนะอะไรประมาณนี้แบบไม่ได้เจอกันนานแต่ว่ากลับมาหากันอีกครั้งนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ยังจะมีแบบความน่ารักความอบอุ่นนะคะ เห็นพ่อก็ยิ้มดีใจนะคะสำหรับน้องโตเกียวเนี่ยก็คือแบบน่ารักมากๆนะคะ น่าจะเลี้ยงง่ายแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ ไม่งอแงเลยนะคะ ก็คือพ่อก็คือแบบดีใจมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามแล้วก็ให้กำลังใจสองพ่อลูกกันด้วยนะคะคุณผู้ชมว่าสิเกิดความเฮฮาอีหยังขึ้นบ้างนะคะ พี่น้องค่ะสำหรับพ่อกับลูกนะคะ จะพากันไปเที่ยวไหนหรือเปล่านะคะสำหรับครั้งนี้บอกเลยว่าแฟนคลับก็รอลุ้นรอติดตามนะคะ อยากให้พ่อกับลูกเนี่ยอยู่นำกันเนาะคะพี่น้องค่ะแล้วก็ขออนุญาตฝากผลงานนะคะ ชิ้นเล็กๆสักครั้งหนึ่งนะคะของคุณชอปเปอร์นะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับศิลปินนะคะของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกค่ะเพลงใหม่มาแล้วนะคะพี่น้องคะไปยูใส่มาพี่น้องคะของชอปเปอร์นะคะออกมาวันพรุ่งนี้ 18 นาฬิกานะคะคุณผู้ชมค่ะน่าจะวันนี้ค่ะเพราะว่าบอสได้โพสต์ไปเมื่อวานนะคะทีเซอร์ไปยูใส่มาชอปเปอร์โตเกียวมิวสิก 20 สิงหาคมนี้ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปพี่น้องคะใครได้ฟังทีเซอร์จากบอสบิ๊กกันแล้วบ้างบอกเลยว่าน่าฟังมากๆแฟนคลับก็ร่วมแสดงความคิดเห็นแสดงความยินดีรอฟังเพลงนี้กันเยอะทีเดียวนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นเพลงแรกนะคะสำหรับ ชอปเปอร์นะคะที่ได้ร้องเพลงนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะก็ต้องรอติดตามนะคะว่าจะทำออกมาได้ดีขนาดไหนนะคะคุณผู้ชมค่ะซีร้องออกมาได้ให้คนประทับใจปานใดเนาะค่ะพี่น้องเพลงนี้ก็เป็นเพลงน่าจะมีใจความที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ซาบซึ้งอีกเพลงหนึ่งเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่รอฟังอยู่พี่น้องค่ะพลาดบ่ได้เลยมื้อนี้นะคะ 18 นาฬิกานะคะพี่น้องค่ะต้องรีบเข้าไปฟังแล้วค่ะ ส่วนวันนี้นะคะทางเราก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่าลืมไปติดตามผลงานนะคะของศิลปินในค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกค่ะแล้วก็อย่าลืมไปร่วมแสดงความยินดีกับบอสบิ๊กด้วยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะก็อย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้บอสบิ๊กค่ะรวมถึงศิลปินในค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกด้วยแล้วกันนะคะส่วนวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ